ลูกโดดครับ อืม แซ่บได้พี่น้อง กินไปกินมากเขาเบิร์ดติ๊บครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องแนวอยู่แนวกินนะครับผมไม่ต้องว่าไรใจห้างนะครับผม มื้อนี้ก็ได้เมนูนี่ครับ ซุปหน่อไม้นะครับผมไปจัดมาจากตลาดที่เก่าแล้วนะครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับบรรยากาศยามแลงๆนะครับฝนตกลิ้นครับ เย็นสวยๆดีขนาดครับผม ก่อนที่กินข้าวกินปลานะครับก็ ต้องทำการล้างมือให้มันสะอาดน้ำเด้อครับผม มาครับแซ่บๆน้ำกันครับ นี่ครับตุ๋ยข้าวใหญ่ๆเบิ่ง ผักกับก็จะได้เป็นหมักแข้งนะครับกับลูกโดดน้ำครับนี่ ใส่ลูกโดดเข้าไปพร้อมนะครับ อืม ลูกโดดพริกขาวหน่อย หอมหอมครับ จะมีเสียงฝนตก ใส่พร้อมนะครับขอโทษครับขออภัยนะครับถ้ามันเสียงไม่ชัดเจนนะครับผม ลูกโดดครับ แกงกรอบๆดีดีดีนะครับ มันหวานซะแล้ว กรอบมันหวานนะครับเนี่ย เดี๋ยวเป็นผัก อีสานบ้านเฮานะครับ ที่กินกับได้หลายเมนูคือกันนะครับ กัก ลูกโดดก็ เบิดไปหลายหน่วยแล้วนะครับ ก็เริ่ม ออกฤทธิ์ออกฮ้อนแล้วนะครับผม <laughs> ซึ่งเสียบกับพ้องกันนะครับ โอ้ อืม แซ่บได้พี่น้อง กินไปกินมากเขาเบิดติบครับ เอาขออยากใส่มือตัวเอาด้วยบัด ฝนกำลังตกเลยครับ เข้ากันดีขนาดครับบรรยากาศดีขนาดครับ อืม อืม แซ่บคักหลายครับผม เวลาเรากินอาหารนะครับ การเคี่ยว การยำนะครับเราต้องเคี่ยวให้มันละเอียดด้วยว่าให้มันยำให้มันแหลกๆนะครับผม แล้วกระเพาะเวลากระเพาะย่อยเวลากระเพาะทำงานนะครับก็สิทำงานได้เต็มที่นะครับ แล้วร่างกายก็สิดูดซึมสารอาหารที่เรากินเข้าไปได้ดีที่สุดนะครับผม พอได้กินข้าวแล้วกินอาหารแล้วเราต้องกินน้ำตามนะครับ การกินน้ำนะครับ เราต้องกินให้มันเพียงพอนะครับในแต่ละมื้อนะครับโดยที่บ่ต่ำก็หกถึงแปดแก้วนะครับหรือว่า ประมาณสองลิตรเพื่อสุขภาพ ร่างกายที่ดีของเราเองนะครับผม เฮ้ย พอได้กินน้ำเข้าไปมันอิ่มครับก็เก่านะครับผม ก็เท่านั้นนะครับ บ่ว่าสิหิวส่ำใดนะครับก็สิกินได้ทับอิ่มนะครับผม จะ ถ้ามีกิริยาวาจาใดบ่สุภาพนะครับบ่เหมาะสมกะกราบขอโทษขออภัยนำด้วยครับผม ก็ดี ฝนตกก็เสียงดังนะครับก็ ท่านใดที่ได้เข้ามารับชมแล้วก็ขอฝากนะครับกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทางผมนะครับหรือ ให้กับทางช่องเขานำด้วยครับผมขอมาคอมเมนต์ว่าเมื่อข้อมูลนำกันได้ครับผม ขอฝากบรรยากาศไว้เท่านี้ซะก่อนนะครับ ไปพบกันคลิปหน้านะครับ ว่าเขาจะมีเมนูอีสานบ้านเฮานะครับมาสู่เบิงสู่กินแซ่บๆคือเก่าอย่างอีกต่อไปนะครับผม สุดท้ายนี้นะครับขอให้ท่านที่ได้เข้ามารับชมนะครับก็ อยู่ดีมีแห้งครับ แห้งๆปังๆมันๆนะครับตลอดปีและก็ตลอดไปนะครับไปพบกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีหลายๆครับผม ครับ ฝนตกแล้วนะครับฝนตกเลย <laughs> บ๊ายบาย